ขออนุญาตฝากถึงเด็กๆและเยาวชนนะครับ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย เรา สนับสนุนกิจกรรมนี้ตามที่กระทรวงกลาโหมนะครับ ผ่านทาง สำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เพราะต้องการให้ลูกๆหลานๆได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกัน ดูแลประเทศชาติของเรา
คำว่าจิตสำนึกเนี่ยมันอยู่ลึกๆภายใน จิตใจของพวกเรานะครับ โดยเฉพาะเราเป็นคนไทยเองนะครับ เราเกิดมาในเมืองไทย ดังนั้นในเรื่องของการทำคุณประโยชน์เพื่อตอบแทนบุญคุณของประเทศเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราซึ่งเป็นประชาชนชาวไทยจะต้องดำเนินการผ่านในรูปแบบกระบวนการต่างๆ ที่เราพึงจะทำได้นะครับ ตามศักยภาพของเรานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำรงตนอยู่ในเรื่องของค่านิยมที่ดีในสังคมไทย การเป็นคนที่มีความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพผู้ใหญ่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สิ่งสำคัญสูงสุดของคนไทยเรา ก็คือในเรื่องของการเทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ เด็กเยาวชนหลาย ๆ คนณวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะคะว่าเขาได้ลุกขึ้นมาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมมายังน้องๆทุก ๆ คนนะคะ ที่ได้ทำความดีอยู่แล้วในวันนี้ก็ขอให้ยังยึดมั่นในความดีนะคะ แล้วก็ปฏิบัติต่อไปนะคะ
ร่วมกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเยาวชนทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการ ไม่ว่าท่านจะได้รับรางวัล นะครับ หรือไม่ได้รับรางวัลนะครับ อย่างน้อยการเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เป็นการฝึกการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานร่วมกัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำคัญนะครับกับน้องๆเอง และสามารถนำประสบการณ์เหล่านี้ไปต่อยอดในอนาคตนะครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปลูกฝังในเรื่องของพลเมืองที่ดีเป็นคนไทย ที่รักประเทศนะครับ ในส่วนของพวกเราเองซึ่งเป็น นักเรียนนักศึกษาดังนั้นกิจกรรมที่พวกเรามีเนี่ยพวกเรามีองค์ความรู้ในหลากหลายมิตินะครับ หลากหลายศาสตร์ เราสามารถที่จะเอา องค์ความรู้ของเราที่มีนะครับ ไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตสาธารณะ ในเรื่องของการอนุรักษ์ เรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่มีศักยภาพที่น้อยกว่าเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นเรื่องที่พวกเราควรที่จะมาร่วมกันคิด แล้วก็รวมกลุ่มกันดูซิว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนะครับทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อตอบแทนบุญคุณให้กับประเทศไทยนะครับ ก็ขอเชิญชวนพวกเรานะครับได้ ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็รวมกลุ่มกันเสนอโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะคัดเลือกแล้วก็เข้าดำเนินกิจกรรมในเรื่องของโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับ ที่จะดำเนินการนะครับ
โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย หรือเยาวชนจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับ ปีนี้ทำมาเป็นปีที่ 16 แล้วนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ถ้าได้ติดตามผลการดำเนินงานในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะพบว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์นะครับได้เห็นภาพการทำกิจกรรมของน้องๆเยาวชนเนี่ยยืนยันได้เลยว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์นะครับเด็กได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมได้มีการแสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์และที่สำคัญที่สุดคือได้เรียนรู้พัฒนาตนเองนะครับได้ร่วมกันแก้ปัญหาและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาก็จะเกิดความผูกพันกับชุมชนท้องถิ่นที่เขาอยู่นะครับและเมื่อเขาได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำสิ่งดีๆร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหานะครับเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจและจะเติบโตขึ้นเป็น พลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศครับ กติกาง่ายๆนะครับอายุ 15-25 ปี อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับในประเทศไทยนี้นะครับให้ลองสมัครกันเข้ามานะครับโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยหรือเยาวชนจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับ สมัครเข้ามาทางออนไลน์นะครับแล้วก็ติดตามกติกาในการที่จะส่งผลงานเข้าประกวดนะครับ เงินรางวัลนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่มากกว่าเงินรางวัลก็คือว่าเราได้มีโอกาสมีพื้นที่ในการแสดงออกซึ่งศักยภาพซึ่งความคิดสร้างสรรค์เป็นพื้นที่ในการได้นำเสนอผลงานนะครับและถ้าตั้งใจนะครับทำผลงานออกมาดีนะครับก็จะมีทั้งความภูมิใจและเงินรางวัลแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผลงานของเราเนี่ยสามารถที่จะไปพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างสรรค์ให้เป็นสื่อที่มีคุณภาพเป็นสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ในโอกาสต่อไปด้วยครับ
แล้วก็ขอเชิญชวนผู้ใหญ่นะครับที่มีศักยภาพนะครับให้การสนับสนุนนะครับน้องๆที่จะกระทำความดีนะครับในการที่จะปลูกฝังจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับให้เป็นรูปธรรมนะครับเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการที่จะทำให้เมืองไทยของเราน่าอยู่นะครับอยู่แล้วมีความสุขครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนที่ร่วมกันสนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องๆเยาวชนที่คิดที่จะทำโครงการดีๆเพื่อชุมชนสังคมให้สำเร็จเป็นรูปธรรมครับ
เชิญชวนนะคะน้องๆเยาวชนนะคะมาร่วมกันนะคะส่งโครงการเข้ามานะคะจิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะ กับกระทรวงกลาโหมนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการที่ดีมากๆแล้วก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆเยาวชนนะคะได้มีพื้นที่ในการคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมของประเทศชาตินะคะน้องๆก็จะเป็นผู้นำเยาวชนต่อไปในอนาคตก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะส่งโครงการที่ดีแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยตัวน้องๆเองนะคะเพื่อสร้างความภาคภูมิใจร่วมกันผู้ใหญ่หลายๆคนก็ขอเป็นกำลังใจนะคะก็เชิญชวนนะคะส่งโครงการเข้ามาเยอะๆนะคะ
โครงการนี้เป็นการ ที่จะสร้างเสริมประสบการณ์ให้ลูกได้เรียนรู้ ให้เด็กๆได้สัมผัส ได้มีโอกาสได้ศึกษา เพื่อ จะได้ ช่วยกัน ในโอกาส ที่จะรักษาบ้านเมืองให้เราได้อยู่ต่อไปต้องขอบคุณโครงการดีๆของกระทรวงกลาโหมครับ